สวัสดีครับ วันนี้จะมา พาพวกท่านทำปากกาดินสอใช้เองนะครับ ปากกาดินสอเนี่ยแรงบันดาลใจที่ให้คิดทำเรื่องนี้ก็คือ เวลาเหลาดินสอเหลาดินสอให้หลานเขียนเนี่ยมันชอบหัก หัก เพราะดินสอเนี่ยมันมีหลายราคาถ้าอย่างดีมันก็ เหลาง่ายแต่แพงแล้วก็แต่ยังไงก็เหลาแล้วก็หักบ่อยนะครับถ้าไปซื้อปากกาดินสอก็ มันจะแพงค่อนข้างแพงนะครับให้มาเด็กใช้เพราะฉะนั้นเราก็ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงมันถึงจะมีปากกาดินสอที่ใช้ได้ นะครับก็พยายามคิดหานู่นหานี่ก็ไปเจอนี่ครับ กระบอกฉีดยา นะครับขนาด เอ่อสิบ ขนาดสิบมิลลิลิตร ก็ได้ สามสิบก็ได้นะครับนี่ หาได้จากไหนไอ้ไอ้ที่ฉีดยาเนี่ยก็คือไปซื้อตามร้าน ยี่สิบบาทเนี่ยครับ ซองเนี่ยยี่สิบบาท มีห้าอัน มีห้าอันนะครับ แล้วไส้ดินสอที่เราจะใช้กับปากกาที่เราจะทำเองนั้นก็คือขนาด สองมิลนะครับขนาดสองมิลคือแบบนี้ นะครับ ทำใช้เวลาไม่นานครับง่ายๆอุปกรณ์ก็มีหนังกระติกแล้วก็มีคัตเตอร์สำหรับที่จะ กรีดอะไรบางอย่างครับมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เอา กระบอกฉีดยานั้นหรือสลิงเนี่ย เอามาแล้วก็ลองเอาไส้ดินสอยัดเข้าไปก่อน มันยัดไม่ได้บางบางบริษัทบางยี่ห้อก็ยัดได้อันนี้ยัดไม่ได้ครับยัดไม่ได้ไม่เป็นไรครับวิธีการทำเราก็ไปหาตะปูหรืออะไรก็ได้ที่มันพอจะเข้าได้เราก็ นะครับ แบบดันดันเข้าไปอย่างเงี้ย ดันเข้าไปจนกระทั่งว่ามันพอที่จะเข้าได้นะครับ มาลองดูเข้าได้ไหม อ่ายังไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าอยากจะให้เร็วเลยก็คือเอาไฟครับ เอาไฟเนี่ยมา มาเผาไส้ดินสอ แล้วก็ยัดเข้าไปเลยนะครับ ถ้าถ้าใช้ไฟถ้าใช้นี่ก็อาจจะนานหน่อยแบบมันต้อง ทำอย่างเงี้ย จนกว่ามันจะเข้าได้ นะครับยังเข้าไม่ได้คราวนี้ผมจะลองใช้ไฟดู อันนี้เป็นตะเกียงแก๊ส นะครับเราก็เอามา นี่ จับอย่างนี้ ครับใช้ไฟแช็กก็ได้ เสร็จแล้วเราก็ เสียบเข้าไปเลยเนี่ยอย่างนี้ได้ละ อ่ะง่ายดี นะครับพอมันเข้าได้แล้วคราวนี้ก็ เนี่ยเข้าได้แล้ว นะไส้ดินสอเข้าได้แล้ว จากนั้นเราก็จะต้องกรีด กรีดปลายตรงนี้ด้วยคัตเตอร์ ให้มัน มันเหมือนกับว่าเป็นรอยผ่า เพื่อที่เราจะได้เอาหนังกระติกรัดแล้วให้แน่นเพราะฉะนั้นวิธีการกรีดก็คือทำนี้ครับนี่ นะครับ นี่ กรีดเสร็จแล้ว เราก็ เสร็จแล้วครับเอาไส้ดินสอใส่ นะมันก็จะนี่ได้อ่ะใส่ปั๊บเนี่ย เอาหนังติ๊กรัด หนังติ๊กรัดเพื่อให้มัน มันไปบีบพลาสติกตรงปลายตรงนี้เพื่อให้หนีบไส้ดินสอ นะครับ อ่ะ ตรงนี้ เราก็จะได้ละ เนี่ย ได้ปากกาดินสอเห็นไหมครับเราดันเข้าเนี่ยสมมติถ้าจะเก็บปั๊บเราก็เลื่อนนี้ดันนี้กลับ อย่างนี้ เห็นไหม ลองเขียนดู นะครับ ถ้ากลัวมันจะหักเนี่ยเขียนเราก็หักมันก่อนเลยก็ได้นะครับหักเก็บไว้ใช้ อันนี้ นะครับเวลานั่นเอาออกนี้อ่ะก็ดันออกมา เวลาจะเก็บก็ถอยมาหน่อยนึงแล้วกดลงไปนี้ เพราะฉะนั้นเห็นว่าว่าเราสามารถมีปากกาดินสอที่ซื้อแต่ไส้แล้วเป็นไส้ที่ดีด้วย ส่วนตัวจับหรือดินสอนั้นเราก็ใช้สลิงทำได้นะครับอันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเด็กนักเรียน ที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับเพราะว่าจะได้มีดินสอดีๆใช้ โอเคครับสวัสดีครับ